สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการที่จะสลับรังผึ้งนะครับ หรือว่าเปลี่ยนรังผึ้งนะครับ ผมจะเอารังนี้ไปใส่อีกรังหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเอารังที่อยู่ข้างบ้าน มาเปลี่ยนให้รังนี้นะครับ พอดีว่ารังนี้มันเป็นตู้ลำโพงนะครับ แล้วก็มีแสงแดดส่องในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ อบอ้าวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้อัดนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกนะครับ มันก็จะมีน้ำกระเด็นขึ้นมา มาเปียกตรงนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้หน้ากล่องหรือว่าทางเข้าผึ้งของเราผุพังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มผุพังแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนเอารังนี้ไปไว้หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ รังนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมาเปลี่ยนเอารังนี้ไปใส่รังที่เมื่อกี้นะครับ รังที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอารังที่หนึ่งมาเปลี่ยนในรังที่สองนะครับ เดี๋ยวก็รอชมวิธีนะครับ เพราะว่ารังนี้มันไม้ค่อนข้างที่จะหนานะครับ สามารถทนความร้อนแล้วก็ฝนได้นะครับ เวลาฝนมันตก มันก็จะไม่เสี่ยงกับการผุพังหรือว่าเสียนั่นเองครับ เดี๋ยวรอชมวิธีครับ นี่นะครับ ใช้กล่องกระดาษ ใครที่มีรังผึ้งเปล่าก็ใช้รังผึ้งเปล่าแทนนะครับ แต่นี้ผมจะใช้แค่กระดาษนะครับ ถ้าไม่มีกระดาษก็ ถ้าไม่มีรังกระดาษหรือว่ารังสำรอง เราก็ใช้ขาตั้งนะครับ ใช้ขาตั้งแล้วก็เอาค้อนวางได้ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นางพญานะครับเพื่อนๆ เห็นนางพญาไหมครับ ตรงนี่นะครับ ตรงตัวนี้ครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับ นางพญาวางไข่พอดีนะครับ แหย่ก้นเข้าไปแล้วครับ นี่นะครับ นางพญากำลังแหย่ก้นเข้าไปวางไข่พอดีนะครับเพื่อนๆ เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับเพื่อนๆ ดูครับ สังเกตดูนางพญานะครับ กำลังแหย่ก้นเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับ นางพญากำลังแหย่ก้นเข้าไปนะครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ใช้เวลาในการวางไข่ประมาณ 3 วินาทีนะครับ ในการหยอดไข่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีรังสำรองก็เปลี่ยนรังสำรองได้นะครับ ถ้าใครไม่มีรังสำรองก็ใช้กระดาษหรือว่าขาตั้งแทนก็ได้นะ นี่นะครับ มีนางพญาสองตัวนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นางพญาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นางพญานะครับ นี่คือนางพญาตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวเก่านะครับ ส่วนตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นนางพญาตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ เขาสามารถอยู่รวมกันได้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะครับ ยังไม่มีตัวผู้นะครับ ถ้าหากว่าเขาแยกตอนนี้ก็ไม่มีตัวผู้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวเก่านะครับ คือนางพญาตัวเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่วางไข่เมื่อกี้ก็จะเป็นนางพญาตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ รังนี้มีนางพญา2ตัวนะครับ แต่เขาไม่ทำอะไรกันนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับตัวเก่าจะประมาณนี้นะครับ ตัวที่หยอดไข่เมื่อกี้ก็จะเป็นนางตัวใหม่นะครับ มีนางพญา2ตัวนะครับ หลายคนบอกว่าถ้านางพญากำเนิดเกิดมา มี2ตัวเขาจะ กัดกัน แต่ในกรณีของผมเจอ2ตัวก็ส่วนมากเขาก็จะอยู่รวมกันไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ จะมีการคัดเลือกนางพญาในเดือนธันวาหรือว่ามกรานะครับ ตัวไหนโชคดีก็จะรอดนะครับตัวนี้นะครับตัวไหนโชคดีก็จะรอดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ มาถึงหลังที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สถานที่ไม่สะดวกครับ นี้นะครับ นางพญาอยู่ตรงนี้นะครับ รังที่ 1 มีนางพญาสองตัวนะครับ ก็มีหลายคนว่าถ้านางพญามีสองตัวเขาก็จะกัดกันนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่นะครับ เขาสามารถอยู่รวมกันได้นะครับ ในระยะประมาณ 3 เดือนนะครับ นางพญาจะอยู่รวมกันได้นะครับ ถ้าหากว่านางพญาตัวใหม่กำเนิดมา ถ้ายังไม่มีตัวผู้ เขาก็จะยังไม่แยกรังนะครับ เขาก็จะรออยู่แบบนั้นแหละครับ ทำงานรวมกันไปแบบนั้นนะครับ นางตัวใหม่ตัวเก่านะครับ สามารถอยู่รวมกันได้ในระยะ 3 เดือนนะครับ นางพญา เอาแล้วไง เช็คดูอีกทีนะครับ กลัวว่าจะมีนางพญาอีกตัวนะครับ อีกรังนะครับ รังนี้มีนางพญาแค่ตัวเดียวนะครับ สังเกตนะครับ ดักแด้เต็ม น้ำหวานเต็ม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนรังหรือว่าสลับรังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไป ดูกัน ในรังที่หนึ่งครับ นี่นะครับ นางพญาตัวเก่านะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ วิธีการเปลี่ยนรังไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ รังนี้ก็ ตัวงานน้อยมากนะครับเพื่อนๆรังนี้นะครับตัวงานน้อยแต่ว่ามีนางพญา2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็นางพญาเราก็จะปล่อยอยู่รวมกันไปก่อนนะครับเราจะไม่คัดตัวไหนตัวนั้นออกนะครับ เราจะรอดูในเดือนธันวาหรือว่ามกราเราจะมาตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเขาไม่แยกเขาก็จะกำจัดนางพญาตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเขาเลือกนางตัวใหม่ตัวเก่าก็ต้องตายถ้าเขาเลือกตัวเก่าตัวใหม่ก็ต้องตายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ต่อไปอีก3เดือนข้างหน้านี้ก็ เขาก็จะ อยู่รวมกันไปแบบนี้แหละครับ ขนาด การปิดฝารังที่จะไม่ให้ฝาหนีบทับตัวผึ้งงานตายก็เพื่อนๆก็พยายามใช้ลมปากเป่าให้ตัวผึ้งขยับเข้าไปข้างในนะครับ พยายามเป่าจากข้างนี้ให้ไล่ตัวผึ้งเข้าไปในคอนข้างในนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ลมปากเป่า ถ้าเพื่อนๆใช้มือไปทำแบบนี้ ก็อาจจะดึงดูดให้ผึ้งงานออกมาเยอะนะครับ อย่าเอามือไปใกล้กับตรงนี้ แล้วก็พยายามเป่าลมจากตรงนี้ ไล่ผึ้งงานเข้าไปจากในคอนข้างในนะครับ เหมือนที่ผมทำนะครับ ตอนนี้ก็เขาได้รังใหม่แล้วนะครับ รังนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ในช่วงเที่ยงถึงประมาณ 3 โมงนะครับ ก็จะเจอแดดนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ได้เปลี่ยนมาอยู่ที่ร่มนะครับ สถานที่นี่ร่มทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ